สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลังจากที่เราแต่งรากตัดชำใบกันแล้ว ก็หลังจากนี้ก็คือต้องมาแช่ยานะครับ เพื่อกันไม้เน่าเพื่อป้องกัน ยาที่ผมใช้ในการ แช่ต้นไม้นะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวหนึ่งคือ โพลีอะฟอสกับเมทาเล็กซิลนี่เป็นชื่อสามัญนะครับสองตัวนี้นี่คือผมทดลองใช้แล้วรู้สึกว่า ได้ผล กับทางโปรเอที่ที่ฟื้นฟูไม้ใหม่เวลามาจากเมืองนอกแล้วก็แต่งรากเรียบร้อย ก็คือปัญหาเรื่องการเน่าหรือการเสียหายมีจำนวนน้อยมากครับ ถ้าใช้ยาสองตัวนี้ แต่ว่าท่านอื่นอาจจะมียาตัวอื่นที่เป็น ยาเชื้อราเช่นกันที่ใช้อยู่ก็อาจจะดีอยู่แล้วก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือใช้ไป แต่ว่าทางเราแนะนำที่เราใช้อยู่ก็ที่เราใช้ก็คือสองตัวนี้ ก่อนอื่นเราก็จะนำต้นไม้ที่เราแต่งรากตัดใบเนี่ยไปล้างก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ไม้ที่ ตกแต่งรากเสร็จแล้วตัดใบเลาะใบตัดรากเรียบร้อยนะครับ ก่อนเราจะชุบยาเราก็ต้องทำการทำความสะอาดต้นไม้ก่อน โดยการล้างนะครับ ล้างอย่างนี้เลยครับ ล้าง ฉีดฉีดล้างทำความสะอาด เหมือนอาบน้ำอะครับ ง่ายๆล้างดินล้างสิ่งสกปรกอ่านะฮะ โอเค หลังจากที่เราล้างต้นไม้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาผสมยา อันนี้เราใส่ถุงมือเพื่อป้องกัน อ่ามือเราจะเลอะยานะครับ เพราะว่ามันก็อันตรายนิดนึง นะครับ จำนวนยาที่ใช้เนี่ย ผมใช้การกะเอาเนาะมันไม่ได้ มีสูตรที่นี่นี่ใช้ประมาณปลายช้อนเนี่ยครับเมทาเล็กซิล ส่วนโพลีอะฟอสเนี่ยก็เทลงไปหน่อยนึง อืมมานี้จึ๊กหนึ่ง จึ๊กหนึ่งจึ๊กหนึ่ง จึ๊กแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็ใส่เท่าที่คิดว่าโอเค ผสมกันแล้วพอดีกับที่ว่าที่เราจะใช้ คือไม่มากไม่น้อยจนเกินไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็ผสมน้ำ ก็ให้น้ำมันช่วยให้ยามันละลาย ค่อยๆนะครับ ละลายละ โอเค เมื่อผสมยาเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาต้นไม้ลงไปแช่เลยนะครับค่อยๆเอาลงไป แช่อยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ให้ไม้เนี่ยเขาได้ดูดซึมยาเข้าไปในต้น ในบัดในในแผลที่เราทำนะครับ ก็ป้องกันเชื้อราไปในตัวแล้วก็กันเน่าด้วย หลังจากนั้นเนี่ยพอเรา แช่เสร็จนะครับ ก็เราก็จะนำต้นไม้ขึ้น จากน้ำยาเนี่ย แล้วก็เอาไป ล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะไปตากแห้ง นะฮะ การตากของผมเนี่ยก็ผึ่งไว้ในที่ที่มีแสงธรรมดาเหมือนในห้องหรืออะไรที่ที่มีอากาศผ่าน แต่ไม่จำเป็นต้องไปตากแดดนะครับ ให้แค่พอมีแสงเฉยๆเหมือนเราไว้ในห้องนี่แหละ แล้วก็มีพัดลมมีลมผ่านๆ ก็ทิ้งไว้จนรู้สึกว่าแผลแห้งแล้วนะครับ แผลสดที่เราตัดแห้งแล้ว หรือเราทิ้งจน ตุ่มรากออกเลยก็ได้ เทคนิคของผมเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราตากไม้เนี่ย เราควรจะวางต้นไม้แบบตะแคงเนาะ อย่างนี้ วางตะแคงแบบนี้นะครับ เราจะไม่วางคว่ำอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเราวางคว่ำอย่างนี้จะทำให้เขาเสียทรง นะครับ ก็เป็นอันเสร็จวิธีการชุบยา หลังจากเราตกแต่งรากเสร็จ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ